ก็ได้น้ำใครแก้วเหลือๆที่ไม่ได้กินอ่ะไม่ต้องเจาะใหม่หรอกเสียดายอ่าอ่ามาเออเอามา เจาะเลยสุชินเจาะเปลือกมันออกมา ปกติเราเห็นข่าวบ่อยๆใช่ไหมครับว่าคนที่ไปช็อตปลาแล้วตายใช่ไม่ใช่ ตายไหม เออมันลงไปในน้ำแสดงว่าน้ำมันเป็นสื่อไฟฟ้าใช่ไหม จริงป่ะ พวกเราคิดอย่างนั้นไหม ถ้าไฟที่มันเนาะอยู่ในน้ำมีสิทธิ์เลยเนาะเออข่าวมันออกมาเยอะเลยนี่ผมไม่ได้พูดเอง เสียวนะเนี่ย ลองมาหลายครั้งทุกครั้งก็มือสั่นตลอดอ่ะ อ่ะลองดูนะครับว่าจริงๆผมมีผมมีอุปกรณ์ที่มันมาตรฐานกว่านี้อีกแต่ว่า อยู่เมืองกาญไม่ได้เอามา นี่ครับ เดี๋ยวเทสก่อนมันติดแล้วเปล่าไม่รู้ เสียวนะเนี่ย มันเป็นเหล็กไม่อะไรเดี๋ยวโดนปื้นไปแล้ววิ่ง อ่ะ ลองดูนะครับเทสก่อน โอ้โห สว่างดีไหม สว่างดี นี่ถ้าวัดโวลต์นี่เกินสองร้อยยี่สิบแน่นอนครับลองดูนะครับว่า ถ้าเราบอกว่า ลงน้ำ ไฟช็อต อ่ะ พี่น้องลองดูนะครับถ้าน้ำเป็นสื่อไฟฟ้าจริงลองดูครับ อุ้ย อ้าวแล้วทำไมมันไม่เห็นมีแสงเลยอะ แล้วไหนบอกว่าลงน้ำแล้วไฟช็อตไง มี น้ำถ้าไม่มีประจุก็คือน้ำ กลั่นที่ใส่แบตเตอรี่อันนั้นแหละครับเป็นกลาง อันนี้น้ำที่เราดื่มนี่ไงก็เมื่อกี้คุณชินก็ไปหยิบมาถูกไหมไม่ได้เป็นน้ำพิเศษอะไรเลย นิดเดียวครับพี่น้องครับ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ ถ้าใครอยากลองทดสอบดูได้ถอดรองเท้าออกยืนกับพื้นแล้วเอานิ้วจิ้มมาในแก้วเนี้ยแล้วเดี๋ยวรู้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรู้ เพราะอะไรครับ มันเหมือนนกที่เกาะสายไฟสายเดียวไงมันไม่มีกราว มันไม่ครบวงจรใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่คนช็อตปลาแล้วมันตายเพราะอะไรครับเพราะมันเดินลงไปแล้วมันเหยียบดินใช่ไม่ใช่ นี่ไงนี่คือดินเนี่ยแหละครับมันมีประจุไฟฟ้าแต่สภาพของแร่ธาตุในดินที่มันถูกเปลี่ยนไปเพราะเคมีมันเลยทำให้ประจุไฟฟ้าเนี่ยระส่ำระสายมันไม่เรียงกันเป็นบวกลบบวกลบบวกลบเหมือนสนามแม่เหล็กที่มันดูดเหล็กติด เราเคยเห็นใช่ไหมครับว่าตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยวเผลอ <laughs> เสียวตู้คอนเทนเนอร์ที่มันหล่นลงมาเคยเห็นใช่ไหมครับนั่นเพราะพลังงานสนามแม่เหล็กมันหมด ตู้ตกลงมาทับรถแบนแต่แต่เคยเห็นข่าวใช่ไหมครับนี่ไงนี่คือการเรียงโมเลกุลของสสารในโลกใบนี้ ชัดเจนไหมครับ นี่แหละเราเลยบอกว่าวันนี้ถ้าปุ๋ยดี มันต้องเป็นสะพานไฟได้เพราะมันจะมีแร่ธาตุอยู่ในนั้นถูกไหมครับอ่ะน้ำผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นด้วยอันนี้อะไรครับคุณสุชิน สูตรอะไรครับ เนี่ยอันเนี้ยที่ข้างถุงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดลองดูนะครับเคมีนะครับยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเป็นปุ๋ยสูตรเอามือออกไปครับผมเสียวแทนครับ <laughs> ลองดูนะฮะ คอยดูนะครับ โอ้โห ดังปับ ดังปับเลยเกิดอะไรขึ้น นี่คือเคมีที่มันสังเคราะห์ ลองดูนะครับนี่สูตรอะไรครับ แปด ศูนย์ แปด ยี่สิบสี่ แปด ยี่สิบสี่ ศูนย์ อ๋อยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อ้าวลองดูปั๊บ พอกันไหม เพราะนี่คือเคมีไงอ่ะทีนี้มาดูพระเอกที่เราชอบกันเหลือเกินก็คือยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ลองดูนะครับ อุ้ย เอ้า ยังไงเนี่ย เอ้า เอ้า ยังไงเนี่ย เออแล้วไหนบอกมันดีนักดีหนาไงกระสอบเท่าไหร่ครับ หกมันลดลงมาแล้วปุ๋ยโฟมแต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าล่ะ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะดูต่ออันนี้เป็นอะไรครับ ยูเรียเหมือนกัน แต่เป็น เม็ดใส ฟืบอ้าว แล้วไหนบอกปุ๋ยยูเรียดีไง ดียังไงอ่ะงี้ซื้อปุ๋ยอย่างนี้ไม่ดีเหรอ ซื้ออย่างนี้ไม่ดีเหรอ แล้วไปซื้อทำไมอย่างเงี้ย เอออ่ะดูใหม่ อันนี้เป็น อินทรีย์ ของชาวบ้านไม่ต้องเอ่ยถึงนะครับเราไม่สนใจยี่ห้ออะไรแต่เรารู้ว่ามันเป็นอินทรีย์ที่เหมือนกับยิ่งยงก็เป็นอินทรีย์อ่ะลองดูนะครับ โอ้โห เป็นไง ดูของยิ่งยง โอ้โห ดูเคมีโอ้โห เอาดูยิ่งยงโอ้โห ดูกระสอบละพันเท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยบาท ไม่มีอะไรเลยกระสอบละเก้าร้อยแปดสิบ พันหนึ่งแปดสิบ หกร้อยแปดสิบ นี่เท่าไหร่เก้าร้อยเก้าร้อยแปดสิบ หกร้อยแปดสิบ แล้วจ่ายแพงกว่าทำไม อ่า พอกันไหม พอกันแต่ถามว่าวันนี้ ถ้าอ่ะอันนี้คือของเขาใช่ไหมนี่อินทรีย์มาสุชินมานี่อีกทีหนึ่งอุ้ยโย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เสียวหัวมันจะแตกใช่ไหมอ่ะวางไว้ก่อนเลย อ่ะ ไว้นี่ก่อน พอและหมดหน้าที่มันอ่ะสุชินมาตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นี่นี่นี่เออ นะครับอ่ะลองดู นี่คือความต่างอีกหนึ่งรูปแบบ อย่างที่บอกนะครับว่าเราด้วยมารยาทเราไม่สนใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรเรารู้อย่างเดียวว่าศักยภาพมันมีอะไรบ้างมากกว่าถูกไหมครับอ่ะสุชินลองยืนขาเดียวปึ๊บ อ่ะเอ่อไม่ไม่ต้อง before และ after เลยเอาถือถือเลยยกให้ทั้งถุงเลยเออยกกำไว้ลองดูนะครับ นะนี่คืออีกหนึ่งจุดเปรียบเทียบ จากเมื่อสักครู่นี้เห็นแสงพอๆกันถูกไหมครับแสดงว่าธาตุอาหารมันใกล้เคียงกันถูกไหมครับแต่เรื่องนี้ ถ้าเขาสามารถทรงตัวได้เหมือนจับสารแทนคุณยิ่งยงกระสอบเท่าไหร่ครับอันนี้ ซื้อเลยครับ ซื้อเลยแต่ถ้าเขายืนไม่อยู่ พิจารณาเอาเอง อยู่ที่ท่านเลือก อ่ะลองดูครับกำนานพอสมควรแล้วอ่ะเต็มที่นะเหมือนเดิมเก่งไว้นะครับหนึ่งสองสามฝืนไหมครับสู้ไว้ สู้ไว้ สู้ไว้ <laughs> อ่ะอันนี้ใหม่ไม่ไม่ต้องอันนี้ก็ได้อ่ะ ถืออันนี้เออถืออันนี้ อ่ะ อันนี้คือ สารแทนคุณยิ่งยงที่ ละลายน้ำเรียบร้อยแล้วพร้อมจะไปรดต้นไม้เอาไปทำอะไรก็ได้มีพี่น้องเกษตรกรผมเนี่ยนะครับเอาไปละลายน้ำแบบเนี้ยแล้วเอาไปฉีดอ้อยเชื่อไหมหนอนกอไม่เข้ามารบกวน อ้อยงามปึ๊ดเลยผมก็งงกับแกแล้วทำไมไม่เอาไอ้ตัวน้ำนั่นไปฉีดแล้วคู่บุญของเราก็มีเขาบอกไม่ได้ซื้อมามีแต่อย่างเม็ดก็เลยเอาเม็ดไปละลายน้ำแล้วฉีดเออเอาแกดิอ้อยงามปึ๊ดเลยอ่ะลองดูปึ๊บอ่าลองดูนะครับอันนี้ของยิ่งยงนะเป็นน้ำแล้วด้วยละลายเรียบร้อย เอออ่ะนะอ่ะเต็มที่นะครับเหมือนเดิมยกไว้อ่าเก่งไว้หนึ่งสองสามเก่งไว้ครับเก่งไว้ฝืนไว้ฝืนไว้ฝืนไว้เอ้ย อ่า เป็นไงครับ
ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้ เลือกเอาเองครับ อ๋อได้ อันไหนอันนี้ใช่ไหมนี่แพงสุดป่ะ นี่พันหนึ่งแปดสิบโอเคนี่แพงจุดเลยเออเอาลองดูลองดูมาทางนี้ เออเอาละวันนี้ ร้านสุชินจะกลายเป็นสนามทดลอง <laughs> นะจับไปแล้วนะจับแค่ตูดโอ้อย่ากินนะ แหมเห็นเขย่าเขย่า <laughs> เดี๋ยวนึกว่าน้ำหวานสีมันสวยเหมือนน้ำพลั้นเลยเนาะอ่ะลองดูครับมา ปึ๊บอ่าลองดูนะครับถ้าเกิดอันนี้ยืนแข็งแรงได้ด้วยเนี่ยนะน่าคิดนะเออพันหนึ่งแปดสิบก็น่าเล่นอยู่เอออ่ะลองดูเต็มที่เลยนะหนึ่งสองสามอึ๊บเก่งไว้สู้ไว้ฝืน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 ไว้ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย <laughs> เอาปรบมือให้คุณสุชินอีกที โอ้โห วันนี้สุดยอดมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งดีๆที่เราหยิบยกเอามาบอกกล่าวกันตรงนี้ เพียงเพื่อให้ทุกท่านลองพิจารณา แล้วนึกถึงคุณค่าก่อนที่เราจะจ่ายเงินไป ถูกหรือแพงไม่สำคัญครับพี่น้องครับ อย่างที่บอกแล้ว มันอยู่ที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มมากกว่า ถ้ามันคุ้ม ทำไมเราไม่ลองดู ทำไมไม่ปรับเปลี่ยนความคิดเพื่อให้วิถีชีวิต